สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนกันยายน พ.ศ. 2568 ค่ะ วันนี้พามาชมไผ่ลำดำ ไผ่ปลูกประดับสวยงามที่ มีเนื้อไม้ดีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ตัวนี้ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ไผ่ที่น่าสะสมค่ะ ที่เห็นอยู่คือไผ่ดำติมอร์ค่ะ ไผ่ดำติมอร์หรือไผ่ดำอินโดนะคะ ก็จะ มีชื่อเรียกแตกต่างกันไป รากดีนะคะทะลุถุงเลยนี่เป็นไผ่ลำดำค่ะ ไผ่ลำต้นตรงไม่มีหนามนะคะสำหรับไผ่ดำติมอร์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ไผ่นะคะที่ปลูกแล้วก็ จำกัดในเรื่องของความสูงและก็ขนาดของกอเขาได้นะคะ เพราะว่าเป็นไผ่ที่ไม่มีหนามแล้วก็ใบก็จะไม่รกมากนะคะ ถ้าต้นเขาโตเต็มที่ ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ ตำบลหนองบอน อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วค่ะ ดูลำใกล้ๆ ลำดำสวยเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของไผ่ที่มีสีดำนะคะ หรือว่า กำลังมองหาไผ่เพื่อปลูกสะสมก็ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสม แล้วก็ทางสวนก็ยังมีไผ่อีกหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ที่เป็นไผ่ลำดำทักมาพูดคุยได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 รับชมคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ไผ่ของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ